สวัสดีครับ วันนี้มาทำเมนูหน้าหนาวครับ แกงกระด้าง วิธีการทำจะเป็นยังไงนั่น มาพอกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นขาหมูที่เขาเลาะ เอาถึง เนื้อถึงหนังถึงมันมันนะครับ เอามาต้ม ต้มจนเปื่อยแล้วครับ เครื่องแกงกับหมูมีอย่างนักครับ เกลือ รากผักชีข่า ตะไคร้ครับ หอมขาวหอมแดง พริกแห้งครับ กะปิ อันนี้ก็จะเป็นผงวุ้นครับ ประมาณจ้อนหนึ่ง ละลายน้ำ หลังจากหมูต้มเขาพักไว้จนเย็นแล้วเขาก็ ใส่ผงวุ้นเลยครับ เสร็จแล้วเขาก็ใส่พริกแกงไปเลยครับ ปรุงรสตามชอบนะครับ ผงปรุงรส ผงน้อยน้อยหนึ่ง หลังจากปรุงรสเสร็จแล้วเขาก็ตักใส่ถาดเลยครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปแช่ตู้เย็นเลย หลังจากที่ออกตู้เย็นมาแล้วนะครับ ตัดเลยครับ ใส่ถ้วยใส่จานแล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับแกงกระด้างครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ